เอาแล้วนะครับผมนะก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งก็คลิปในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนคุณผู้ชมนั้นทำบั๊กปั๊มของในเกม Minecraft เนาะ ซึ่งก็บอกได้เลยว่าบั๊กนี้เนี่ยเป็นบั๊กที่ค่อนข้างเกรียนแล้วก็โกงมาก คือผมไม่แน่ใจเนี่ยว่ามันทำใน Realm หรือว่าทำในเซิร์ฟเพื่อนได้ไหมแต่ที่แน่เนี่ยคือบั๊กนี้เนี่ย มันสามารถทำให้เราแบบว่ามีของได้ไม่จำกัดเลยแบบคือแบบว่าเยอะมากเลยเนาะ คือแบบว่าเหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจหาของ หรือว่าอยากจะทำ achievement เนี่ยบั๊กนี้เนี่ยก็อาจจะตอบโจทย์นะครับผมนะ ซึ่งก็บั๊กนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะทำง่ายมาก ก็คือแบบว่าเตรียมของไม่กี่อย่างเนี่ยก็ทำได้แล้ว โอเคสำหรับคนที่พร้อมทำแล้วก็ไปดูกันเลย เอาแล้วนะครับผมนะก็มายังวิธีที่เราจะทำบั๊กกันบ้าง ซึ่งขั้นตอนแรกนี้เนี่ยผมอยากจะให้คุณผู้ชมนั้นไปเตรียมของมานะ คือของนี่เนี่ยก็จะเตรียมประมาณนี้เลยเห็นไหมนี่ ก็คือเตรียมมาแค่นี้นะเห็นไหมเนี่ย คือเตรียมมาแค่นี้เนี่ยก็เพียงพอแล้ว คือไอสิ่งของนี่เนี่ยคุณผู้ชมจะใช้เป็นอะไรก็ได้เนาะที่จะปั๊ม คือผมเตรียมบล็อกเพชรมา หกสิบห้า อัน คือให้มันดูแบบมากเฉยๆเนาะ คุณผู้ชมจะเตรียมอะไรก็ได้ แต่ขอให้แบบว่าเป็น หกสิบห้า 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 อันนะเออ ก็แล้วทีนี้เนี่ยไอเจ้าบล็อกดินนี่เนี่ยคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องใช้ตามผมก็ได้ จะใช้เป็นหินหรือว่าไม้อะไรก็ได้เนาะ แต่ผมนั้นใช้เป็นดินละกัน ก็คือแบบว่าดินเนี่ยมันหาง่ายนะ โอเค พอเราเตรียมของที่จะปั๊ม แล้วก็ของที่จะพร้อมใช้งานมาประมาณนี้เนาะ ซึ่งขั้นตอนแรกนี่เนี่ยผมอยากจะให้คุณผู้ชมนั้นเอ่อ ทำสิ่งที่เรียกว่าแบบนี้นะ คือเอาของที่เราจะทำการปั๊มมาไว้ข้างล่างตรงนี้ก่อนอะ แล้วก็นำเจ้าพวกบล็อกดินนี่เนี่ย หรือว่าบล็อกอะไรก็ได้ที่แบบว่าทำให้ช่องเนี่ยมันเต็มเนาะ ก็ทำแบบนี้นะ ก็คือนี่เอาบล็อกพวกเนี้ยวางให้เต็มพวกนี้ไปเลยนะ วางไปเลย นี่ แล้วทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม มันจะมีเกินมาหนึ่งบล็อกเนาะ เห็นไหมบล็อกดินนี่เนี่ย ก็จะมีเกินมาหนึ่งบล็อกแบบนี้ ซึ่งเราเนี่ยจะทำการแบบว่าอ่าเดี๋ยวผมจะสอนแล้วกันเนาะ คือบั๊กเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะ อ่า แต่ก่อนอื่นผมขอเอาเป็นโหมดชีวิต เอาชีวิตรอดกันแล้วกันเนาะ ก็คือแบบว่า จะได้ทำง่ายๆนะคุณผู้ชม เออ จะได้ไม่งงนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ซึ่งขั้นตอนแรกนี่เนี่ยที่เราจะทำบั๊กใช่ไหมก็คือ ทิ้งของ ก็คือของที่เราจะปั๊มเนาะ ก็ทิ้งไปเลย โอเค พอเราทิ้งเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าคือ ให้เราเนี่ยนำบล็อกที่แบบว่าเห็นไหมที่มันเกินมาเนี่ย มาใส่เต็มแบบนี้ นี่ แล้วมาขั้นตอนถัดมานะครับผมนะ ก็อาจจะงงนิดหนึ่งนะ คือมันค่อนข้างยาก ให้คุณผู้ชมนั้นจะถือช่องเก็บของไหนก็ได้ ให้เรานั้นแบบว่ามาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ทำการแบบว่า ขั้นตอนนี้เนี่ยมันจะเร็วนิดหนึ่งเนาะ ถ้าทำในมือถือก็ยากนะครับผมนะ แต่ถ้าทำในคอมเนี่ยมันก็ง่ายนะ ซึ่งมันก็ทำได้เหมือนกันนั่นแหละ คือคือในคอมก็ทำได้ ในมือถือก็ทำได้ แต่ต้องเป็นเวอร์ชัน Bedrock นะ เออ ก็ขอย้ำอีกทีแล้วกันอะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเปิดหน้าต่างของช่องเก็บของมานะ ให้เราเปิดมาแบบนี้ คือผมจะทำการแบบว่ากดกด กดบล็อกเพชรใช่ไหมบล็อกเพชร แล้วก็ให้รีบกากบาททิ้งนะก็คือปิดหน้าต่างตรงนี้ให้ดูคอยดูนะเออ <laughs> ก็อาจจะแบบว่างงๆนิดนึง ก็คือ กดแล้ว นี่เห็นไหม คือเท่านี้เนี่ยก็ติดเป็นที่เรียบร้อยนะเห็นไหม บล็อกเพชรของผมเนี่ยมันก็จะมีหนึ่งแล้วเห็นไหมมีหนึ่งโอเคเท่านี้เนี่ยผมก็จะทำการว่า save เกมนะ save เกม กด save ไปเลย โอเค พอเรา save เกมนะครับผมนะก็ในช่วงนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะรอก็ได้ประมาณสักสามสิบวิหรือหนึ่งนาทีก็ได้เนาะก็คือแบบว่าให้เกมมัน save นั่นแหละหรือว่าถ้าใครจะรีบก็เข้า map ไปเลยก็ได้เนาะซึ่งผมก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วก็เข้าไปเลย โอเคซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวผมจะเปิดหน้าต่างให้ดูแล้วกันเนาะอ่ะหน้าต่างอ่ะเขาเรียกว่าหน้าต่างของใส่ของแล้วกันอ่ะหน้าต่างเนาะกดไปเลย นี่คุณผู้ชมเห็นอะไรไหม ที่ผมถืออยู่นี่เนี่ยก็คือบล็อกเพชรที่เราทำบั๊กมาเมื่อกี้เนาะโอ้โห เรียกกันได้ว่าคือ เอ่อ ก็นั่นแหละครับคือมันมาจากไหนเนี่ย ก็คืออ่ะถ้าคุณผู้ชมจะงงใช่ไหมเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่แล้วกันเนาะทำเอ่อ เอาช่องเก็บของนี่มา อันนี้วางไว้ก่อนนะ ประมาณนี้อ่ะ ถ้าคุณผู้ชมงงใช่ไหมทำให้ดูใหม่อีกรอบนะก็คือเอานี่ทิ้งไว้ อ่าเราจะเอาสักหนึ่งบล็อกตรงนี้อ่ะเอามาหนึ่งบล็อกอันนี้ทิ้งไปเราไม่ใช้แล้ว แล้วก็มันทำเหมือนเดิมเลยก็คือทิ้งของบล็อกที่เราจะทำการทำบั๊กเนาะ รวบบล็อกอะไรก็ได้ของอะไรก็ได้ที่เราทำการแบบว่าปั๊มมาแหละทิ้งไปเลย โอเคพอทิ้งเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการนำบล็อกดินหรือว่าบล็อกอะไรก็ได้เนี่ยที่เราทำตรงนี้ให้มันเต็มให้หมดก็มาวาง เสร็จแล้วเนี่ยก็เดินไปใกล้ๆของ แล้วก็ทำการเปิดหน้าต่าง เสร็จแล้ว ให้เรานั้นเอ่อกดตรงของบล็อกเพชรของเราใช่ไหมกดแล้วก็รีบปิดหน้าต่างตรงนี้ไม่ไวนะในมือถือถ้าใครมือไวก็ทำได้ง่ายเนาะ ก็หนึ่งสองสาม นี่ก็ติดแล้วนะครับผมนะเห็นไหมนี่คือผมก็มีบล็อกเพชรมาหนึ่งอันแล้วเท่านี้เนี่ยก็ save เกม โอเค save เกมมานะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งแล้วกันให้คือให้เกมมัน save map เนาะ แล้วก็เข้าไปเลย อ่าเดี๋ยวผมจะขอไม่ตัดแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวหาว่าคุณผู้ชมจะหาว่าผมตัดต่อแล้วกันนะก็คือบั๊กนี้มันค่อนข้างที่จะทำยากนิดหนึ่งเนาะแต่ถ้าทำติดแล้วเนี่ยคือติดแล้วติดเลยเนาะ โอเคมาแล้ว ก็มาเช็คของกัน นี่ก็มาแล้วนะครับผมเห็นไหมนี่ก็คือบล็อกเพชรของผมเนี่ย จากตรงนี้เนี่ยมีแล้วใช่ไหมก็กลับมามีอีกแล้วนะครับผมนะก็เป็นไงกันบ้างโอ้โหคุณผู้ชมเรียกกันได้ว่าคือทำง่ายมากเลยเนาะ เอาละครับผมนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องจบแต่เพียงแค่นี้นะครับผมนะซึ่งก็บอกได้เลยว่าฟาร์มนี่เนี่ยเป็นมันเรียกว่าฟาร์มไม่ได้ดิมันเรียกว่าบั๊กนี่เนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะแบบว่ามีประโยชน์มากเลยเนาะสำหรับคนที่อยากจะแบบว่าทำ achievement หรือว่าทำอะไรก็ได้คือบั๊กนี่เนี่ยมันเป็นบั๊กปั๊มของที่แบบว่า คือทำง่ายที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมาแล้วก็ติดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะ ไม่จำเป็นต้องแบบว่ากังวลกลัวของหายอะไรคือบั๊กนี้เนี่ยไม่มีอย่างแน่นอนเนาะ ก็คือแบบว่าเอาไปทำปั๊ม achievement ปั๊มของ แบบว่าสำหรับคนขี้เกียจหาก็ได้นะครับผมนะก็อาจจะตอบโจทย์นะ นี่ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปเลยเจ้าบล็อกเพชรนี่